ส่วนต่อไปค่ะ คงเป็นอะไรไปไม่ได้นะจ๊ะ นอกจาก Google Trend นั่นเองนะจ๊ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ มี สาม อันดับอีกเช่นเคย ไปเริ่มที่อันดับ สาม ก่อน อันดับ สาม ของเรานะจ๊ะ เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจาก ผลประชามตินั่นเองค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมา มีการโชว์ไลค์กันเยอะมาก คนได้ไปใช้กันไหมคะ ไปลงประชามติมานะ เออ ก็เลยกลายเป็นกระแสขึ้นมาอยู่ในคำค้นหาอันดับสามของเรา ส่วนอันดับสองค่ะ ไปอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้อะไรกำลังมาแรงคะ อะไรคะ คิดก็คิด เอ เอ โอลิมปิกนั่นเอง เดาออกไหม ใครตอบถูกถือว่าเก่งมาก คือท่านี้คือท่าท่าตบ ส่วนท่านี้คือท่าเตะนั่นเองนะคะ เป็นการเตะบอล แอนก็ขยับอะไรมากไม่ได้ด้วยความที่พื้นที่รอบข้างก็ดูน้อยเหลือเกินนะคะ นั่นแหละค่ะ โอลิมปิกเนี่ยขึ้นมาติดอันดับสองของเรา เพราะว่า โอ้โห คนไทยก็ร่วมเชียร์โอลิมปิกกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลย แล้วก็ที่ผ่านมาก็ได้เหรียญทองไปแล้วด้วย แล้วก็คาดว่าจะได้อีกเยอะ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 ขึ้นไปอีกนะจ๊ะ ยังไงก็นักกีฬาทุกคนสู้ๆนะคะ fighting เออ ดูน่ารักดีเนาะ ไปกันที่อันดับหนึ่งค่ะ อันดับหนึ่งของเราตอนนี้ค่ะ จะบอกว่าถ้าไม่ขึ้นอันดับหนึ่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เพราะว่าข่าวออกทุกวัน ข่าวลงทุกวันค่ะ นั่นก็คือ โปเกมอนโกนั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นกระแส fever มากนะคะ ตั้งแต่มีการให้โหลดแอปมาเล่นกันในไทย ทุกวันนี้แทบไม่มีใครอยู่บ้านแล้วนะ ถ้าจะเจอนี่ต้องไปเจอตามศาลพระภูมิ อาจจะมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ก็เป็นได้ บางทีไม่แน่นะคะ ทุกคนค่ะ ไปจับจับอยู่หลังศาลพระภูมิ กลับมาอาจจะไม่ใช่แค่โปเกมอนที่กลับมานะ อาจจะได้อย่างอื่นกลับมาด้วย ระวังนะคะ พลังงานอาจจะสูงขึ้นอีกเท่าตัว เออ ก็พูดให้ดูกลัวกันไปไม่หรอก แต่ว่าก็ต้องเล่นกันแบบว่าให้ระวังสักนิดนึง ข่าวที่ออกมาเรื่องขับรถแล้วเล่นไปด้วยมันก็อันตรายเนาะ ยังไงก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะจ๊ะ เพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อคนรอบข้างด้วย จะได้สนุกสนุกเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เนี่ยค่ะ รู้สึกว่าศาลพระภูมิข้างๆศัตรูของเราเนี่ยเยอะมาก ใครอยากรู้ต้องมาลอง อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปจับโปเกมอนกัน